สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับเรากันอีกแล้วนะคะสำหรับเกม มายคราฟ และเกม มายคราฟ นะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าแบตเราเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะได้เสียงตึ้งแบบนี้นะ อันนี้เราจะมา เอ่อดูตัวเกมกันนะคะ ซึ่งจะมาสอนทุกๆคนนะคะ ว่าต้องทำอย่างไรมั่ง นี่นะคะ ก็ก่อนแรกตอนเข้าเกมมาปุ๊บด่านจะหายหมดนะ เราก็จะใช้ตัวเป็นสตีฟนั่นเองนะ อ่าเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวกันก่อนเลยค่ะ ก็เราจะใช้เป็นอเล็กนะคะ อ่า ก็กดไปที่ตัวนี้ค่ะ อ่า เดี๋ยวอันนั้นจะเข้าไปทีละขั้นตอนนะคะ อันนี้ค่ะเราก็จะเลื่อนให้เต็มหนึ่งร้อยเลยนะ อันนี้ก็เต็มหนึ่งร้อย ส่วนอันนี้ก็แบบนี้นะคะ อันนี้ไม่ต้องหนึ่งร้อยก็ได้ อ่า เราจะมาดูลูกศรกันนะคะ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ เราจะเอาสัก ปานกลางห้าสิบเอ็ด ห้ามจริงต้องห้าสิบนะ ตัวนี้ก็ ถ้ากด อ่า นี้เต็มหนึ่งร้อยนะคะ ถ้าเกิดเอาอันนี้เนี่ย มันก็จะเล็ก ถ้าเกิดอันนี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบ เอ่อ ยังไงอะ ตัว เราจะเห็นตัวนะ อ่า ส่วนอันนี้ก็กด อันนี้ก็กด ไอตัวกลางนี่สำคัญนะคะ ไม่กดไม่ได้นะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเสียง อันนี้ก็จะเป็นภาษา อันนี้เราเลือกใช้เป็นอันนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นอันนี้เนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ภาษาไทยยังไม่ออกนะ ก็เลย ก็เลยเรายังไม่ได้เอานะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มายคราฟ ของเราเนี่ยก็จะไม่แหลกแล้ว โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ